สวัสดีจากวอชิงตันค่ะ นุ้ยจาก Malinee Channel นะคะ วันนี้นุ้ยจะมาลองน้ำหอมของ Hermes ค่ะ Hermes นี่เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่นุ้ยคิดว่าทำน้ำหอมออกมาได้ค่อนข้างดีนะ แบบจะดูไม่ cheap อ่ะนะ รวมทั้งกลิ่นนี้ด้วยแนะนำโดยคุณสวนัทนะคะ ชื่อ Voyage de Parfum ค่ะ เป็น perfume เลยนะ คิดมาตั้งแต่ปี 2012 นะคะ เป็นกลิ่นออกแนว woody spicy นิดๆเปิดมานี่คือหอมมากกลิ่นพวกมะนาวแล้วก็ spice เนี่ยขึ้นมาชัดเจน เขามี cardamom กระวานด้วยค่ะ แต่กระวานเขาไม่ได้ชัดขนาดนั้น แต่รู้สึกว่ากระวานเนี่ยมันทำให้กลิ่นตอนเปิดนุ่มนวลกลมกล่อมมากขึ้นกระวานเขาจะมีกลิ่นออกแนวเป็นเครื่องเทศที่นวลนวลนะในความรู้สึกนุ้ยแล้วก็ออกแนวเหมือนหวานน่ะแต่จริงๆเขาไม่ได้หวานนะ คือถ้าให้นุ้ยนึกถึงเครื่องเทศที่มันหวานคือนุ้ยจะนึกถึง cardamom อ่ะนะซึ่งตอนเปิดนี่ดีมากสะอาดกลิ่นนี้เขาบอกว่าคล้ายกับ Cartier Declaration นะคะ ซึ่งนุ้ยลองไปแล้วและเดี๋ยวตอนท้ายนุ้ยจะสรุปให้ฟังว่าคล้ายไหม วันนี้นุ้ยไม่ฉีดเทียบกันสองข้างนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนุ้ยจะลองกลิ่นต่อไป ซึ่ง Cartier Declaration เขากลิ่นชัดมากนุ้ยเลยไม่อยากฉีดนะ คือถ้าไม่ได้ลองกันจ๋าๆเนี่ยมันทำให้นุ้ยนึกถึง Cartier Declaration จริงๆค่ะ แต่เป็นเวอร์ชันที่อ่อนนุ่มดมง่ายกว่า ราคานะคะ 35 ml 111 เหรียญค่ะ และ 100 ml 155 เหรียญค่ะ สำหรับการที่เขาเป็น perfume นี่ถือว่าไม่แพงนะ ตอนนี้ผ่านมาประมาณ 15 นาทีนะคะ Heart Note ของเขาจะมี Hedione Floral Notes นะคะ คือโน้ตทำนองดอกไม้ และกุหลาบ Green Notes และ Tea Notes ค่ะ โอ้โห Middle Note นี่ดีมาก มันจะนวลนวลขึ้นนะคะ ความเป็น Spice ยังมีอยู่แต่ว่าเบาลง กลิ่นนวลของเขาเนี่ยเป็นกลิ่นนวลออกแนว balmy นวลนวลเหมือนมี amber ขึ้นมาแล้วนะ และ ได้กลิ่นดอกไม้ ดอกไม้เนี่ยนึกว่ามันเป็นดอกไม้รวมๆนะ มันไม่ได้ว่าแบบ กุหลงกุหลาบอะไรชัดขนาดนั้น แล้วมันจะมีความเผ็ดๆหน่อยนึงอะค่ะ แต่ว่าไม่ใช่เผ็ดของ spice นะ คือ spice เนี่ยมันยังอยู่ แต่มันมีไอ้ความเผ็ดอันเนี้ยที่เผ็ดออกแนวเขียวๆขึ้นมาด้วยค่ะ ซึ่งน่าสนใจดีความเป็นไม้เนี่ยยังคงอยู่กลิ่นนี้เนี่ยเป็นกลิ่นไม้ที่เป็นไม้อยู่ตลอดเวลานะ แต่ว่าไม่ได้ไม้รุนแรงอะตอนนี้ผ่านมาประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ กลิ่นเขาจะเบาลงค่ะ จะเป็น citrus นำนะคะ แล้วก็เป็น woody มี floral อ่อนๆ spice อ่อนๆนะคะ คือ spice เครื่องเทศพวกนี้มันจะทำให้รู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่ว่ามีไม้เท่านั้น เป็นกลิ่นไม้ที่ดมแล้วเบาสบายนะคะ นุ้ยรู้สึกว่ากลิ่นพวก citrus ออกแนวมะนาวเนี่ยค่อนข้างชัดเจน แต่ว่าไม่ใช่ citrus จ๋า หมายถึงว่ามันจะเป็น citrus ที่มีความเป็น amber นุ่มๆ นวลๆ ละมุนอยู่ ดมง่ายนะ แล้วก็ดมสบายจมูกให้ความรู้สึกสะอาดเท่แมนๆ หน่อยนึงนะคะ ผู้หญิงก็ใช้ได้นุ้ยรู้สึกว่าทำให้นุ้ยนึกถึงของ Jo Malone 154 เหมือนกัน ตัวนั้นจะ fresh กว่านี้หน่อยนึง แต่รู้สึกว่ามันออกในโทนนั้นนะคะ คือเป็นไม้ กับ citrus ที่มีความนุ่มสบายดมง่าย ผ่านไปอีกสักชั่วโมงครึ่งเป็น 3 ชั่วโมงเนี่ย คราวนี้กลิ่นจะยิ่งนุ่มขึ้นค่ะ จะเป็นกลิ่นออกแนว amber สะอาดสะอาดเลยนะ ไม่ใช่ amber อุ่น หนักๆแบบนั้นนะคะ พวกมะนาวข้างหลัง กลิ่นไม้จะยิ่งจางลงและอยู่ข้างหลังเข้าไปนะคะ ให้ความรู้สึกสะอาดสดชื่นไม่หนักเลยอะ่ะ ซึ่งรู้สึกว่าอันนี้เหมาะกับการไปทำงานมากๆ เหมาะกับคนที่กำลังมองหากลิ่นที่ไม่ได้masculine เกินไป หรือว่าผู้หญิงออกแนวเท่ๆใส่เสื้อยืดกางเกงยีนนี่ว่ากลิ่นนี้ใช้ได้ในชีวิตประจำวันทั่วไปเลยค่ะ และจริงๆ ถ้าเกิดอยากใช้ไปงานกลางคืน ก็แบบสเปรย์เพิ่มให้หนักมือหน่อยนึงนะคะเพื่อให้กลิ่นเขาเนี่ยชัดเจนขึ้น เพราะจริงๆแล้วกลิ่นนี้มันมีความหรูหราหน่อยๆนะไม่ได้มากเนื่องจากพอกลิ่นเขาเบาแล้วมันเลยไม่ได้ให้ความรู้สึกหรูหรามาก มันมีอยู่หน่อยๆในตัว เพราะฉะนั้นถ้าอยากใช้ไปกันคืนต้องสเปรย์ให้ heavy นิดหนึ่ง สำหรับนุ้ยนะก็คือไม่ได้ผู้ใหญ่เกินไปเด็ก มัธยม ถ้าเกิดอยากฉีดไปสำหรับงานกลางคืนนึกว่าก็โอเคนะอาจจะไม่ต้องฉีดหนักมือด้วยเพราะเรายังเด็กอยู่ก็ให้ความรู้สึกเป็นเด็กหรูๆนิดนึง หรือว่าเด็กมหาลัยใช้ไปโรงเรียนได้เลยค่ะ กลิ่นนี้นะคะติดผิวได้ดีนะประมาณ 8 ชั่วโมง แต่ว่าหลังๆ กลิ่นเขาจะค่อยๆ drop ลง ซึ่งก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์นุ้ยนะ เพราะว่าเขาเป็น perfume ถ้าเทียบกับ Cartier Declaration สมมติไม่ได้ดมเปรียบเทียบมือซ้ายมือขวา มันก็ทำให้นุ้ยนึกถึงกลิ่น Cartier เหมือนกันนะคะ แต่ว่าพอนุ้ยลองสเปรย์เปรียบเทียบกันจะๆแล้ว จริงๆแล้วมันไม่ได้เหมือนกัน คือมันออกแนวคล้ายๆกัน Cartier จะเป็นออกแนวส้ม caraway หรือว่ายี่หร่าที่หนักกว่ามากพอสมควรและจะเป็นยี่หร่านำอยู่ตลอดเวลากับ woody ในขณะที่ของ Voyage ค่ะจะเป็น woody กับมะนาวที่นุ่มนวล floral หน่อยๆ ช่วงแรกอาจจะมีเป็น spice อะไรเงี้ยที่ออกในทำนองคล้ายๆยี่หร่าหน่อยๆ ไม่ได้ยี่หร่าจัดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความเป็น citrus ก็ต่างกันแล้ว และอันนี้ก็ไม่ได้มียี่หร่าชัดเจนขนาดนั้น อันนี้มันจะออกแนวเบาๆ สบายๆ มากกว่า คนส่วนใหญ่อะน่าจะชอบ Voyage มากกว่าCartier Declaration เพราะว่ากลิ่นยี่หร่าเนี่ยมันจะออกในทำนองจักแลนิดๆ <laughs> เหมือนกลิ่นตัวหน่อยๆอ่ะซึ่ง ถ้า blend ดีมันก็หอมคนก็จะชอบนะ แต่ว่าก็ยังไงก็ยังไม่ใช่ที่กลิ่นที่ทุกคนชอบอยู่ดีสำหรับนุ้ยนุ้ยก็ค่อนข้างชอบนะ Cartier Declaration น่ะสำหรับนุ้ยอะค่ะนุ้ยคิดว่าถ้าจะให้ safe จริงๆ แบบอยาก play safe อะก็คือจะต้องเป็น Voyage ค่ะเพราะว่ากลิ่นเครื่องเทศเขาจะไม่ได้แรง คนส่วนใหญ่น่าจะชอบ ใช้ได้ง่ายกว่าในชีวิตประจำวัน Cartier Declaration นุ้ยไม่แนะนำให้ใช้ไปทำงานนะคะ หรือว่าถ้าจะทำงานจริงต้องฉีดเบามือและอยู่ในห้องแอร์เท่านั้น เพราะไม่งั้นคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเรามีกลิ่นตัวก็ได้ เพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วสำหรับนุ้ยอ่ะมันไม่ได้เป็นกลิ่นที่เหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันมีความคล้ายคลึงกันอยู่บ้างอะไรเงี้ย คือจะว่าไปอันนี้มันคือเป็นรุ่นเด็กของ Cartier Declaration นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนมองหากลิ่นยี่หร่าชัดๆ ที่ออกในทำนองส้มก็คือต้องไป Cartier Declaration คนที่ต้องการกลิ่นไม้ ออกแนวเลมอนหน่อยๆนะคะ floral นิดๆ นุ่มนวลสุภาพก็คือต้องมาทางนี้ค่ะ มีความเป็น spice นิดๆนะคะ Cartier Declaration นะเขาก็ติดผิวนุ้ยได้เกิน 8 ชั่วโมง และในเวลาที่เทียบกันแล้วสมมตินะ 6 ชั่วโมงเนี่ยหรือ 7 ชั่วโมง กลิ่น Cartier จะชัดกว่าเยอะมาก แล้วก็แบบ Caraway คือโดดออกมาเลยนะคะ ยิ่งหลังๆ ยิ่งทำให้รู้สึกต่างกันมากขึ้น กลิ่นนี้นะคะเป็นกลิ่นที่ไม่ได้มีการฟุ้งกระจายเลยค่ะสำหรับนุ้ยวันที่นุ้ยลองเปรียบเทียบกับCartier Declaration เนี่ยกลิ่น Voyage เนี่ยก็คือแพ้อย่างรุนแรง เพราะว่า Declaration กลิ่นเขาจะขึ้นมาชัดเจนกว่ามากฟุ้งดีกว่าค่ะฉะนั้นเนี่ยนุ้ยคิดว่า Voyage เนื่องจากเขาไม่ฟุ้งนะ แล้วก็เป็นกลิ่นที่ไม่ได้รุนแรงก็เหมาะกับการที่จะใช้ไปทำงานได้เลยค่ะ ให้มาดแบบสุขุมนุ่มนวลดูมีความน่าสนใจ โอเค ขอบคุณมากค่ะที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย